สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมอ่ามาให้ดูปีสิบสี่นะฮะที่กำลังจะพ่นสีคันนี้มีชุดแต่งครบเลยนะครับผม คันนี้มีชุดแต่งครบนะครับแล้วก็ใส่สปอยเลอร์รอบคันนะฮะคันนี้เป็นน้ำมันและ แอล พี จี ท่านใดอยากได้ก็ทักมานะครับผม ลงสีแล้วนะฮะลงสีแล้วนะครับผมก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะฮะนี่สปอยเลอร์นะครับผม นี่นี่นะครับผม ชุดแต่งรอบคันเลยครับคันนี้นะฮะ สนใจนะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมีสปอยเลอร์มีชุดแต่งครบนะครับเป็นน้ำมันและ แอล พี จี นะครับผม เป็นรุ่นไบโพปีสิบสี่นะครับผมปีห้าเจ็ดนะครับผม ชุดแต่งครบนะครับนี่นะฮะ นะครับวันนี้ก็มาที่อู่นะฮะช่างเนี่ยกำลังรอลงเลกเกอร์นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับผม สวยนะครับสวยนะฮะสีนี้เป็นสีตรงกับ body รถเลยนะครับ สีตรงกับ body รถเลยนะฮะตัวถังรถเป็นสีขาวเราก็ทำสีขาว นะครับยังไม่มีใครจองนะครับคันนี้นะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม อ่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เป็นหวัดเป็นไข้โอ้ผมก็แย่เหมือนกันนะครับพี่น้อง หันใจไม่ค่อยโล่งเลย นี่นะครับผม ก็ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมนะฮะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ เดี๋ยวช่างเขาก็จะลง เลกเกอร์เนาะเออเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตออกจากห้องไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะทำ ช่างเนี่ยก็ภารกิจเยอะนะครับผมนะฮะสี่ห้าวันนี้ ไม่ได้พักนะครับ ไม่ต้องห่วงนะสีสวยรับประกันนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องคันนี้ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับสวยแน่นอนการันตีให้เลยนะครับ นี่นะฮะ ชุดแต่งครบไม่มีชนไม่มีสะกิดไม่มีคว่ำเลยนะครับพี่น้องนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบทุกอย่างสีสวย การันตีให้เลยนะครับผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบทักมานะครับผม สีขาวมุกนะฮะสีใหม่กิ๊บบางทั้งคันนะครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ <coughs> ชุดแต่งเป็นงานแท้หมดเลยนะครับผมเนี่ยใส่แท้หมดเลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ บอกคำเดียวว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับผมสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะฮะชุดแต่งครบนะครับ รถสวยด้วยไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับผมบอกว่าหล่อทั้งคันนะฮะหล่อทั้งคันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ชมคันนี้กัน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวคันนี้ไปใส่ ไอ้คิวที่บ้านก็ได้นะฮะคิวไม่ลืมมามานะครับผม คิวเดิมมันอยู่ใส่ปะ
เนาะ
คิวคิวอันนี้มันแม่ไอ้ตัวเดิมตัวเดิมมันอยู่ใส่เนี่ย
ตัวเดิมใช้ไปคัดออกไปนี่
ฮะ
คัดออกไปนี่
บอกว่าไอ้ พวก
มันเอาอันนี้ใส่มันอยู่
กิบมันแม่
น็อตมัน
พวก พวกน็อตพวกยังมันนะเดี๋ยว
นอนในสองไทยนั่น
เออแม่นแม่นอยู่ใส่
กุญแจอยู่ในหัน
อยู่ใส่
ในหันบ่ให้ตำรวจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่อยู่เพื่อน
บ่ให้ตำรวจสิไปขัด
อ่าโอเค
ในกล่องนั่น
เอารอมันอยู่ไสนี่
รออยู่ร้าน
โอ้
ยังต้นไปเปลี่ยนเราอยู่หุ่นเพราะราคามันแตกไปสอมไปโดนแล้ว
อ่าโอเค อ่าโอเคโอเค
แล้วเปลี่ยนท้ายมันออกไป ที่ท้าย
อ่าโอเคครับโอเค ไปเฮา
ใส่ตัว
กลับบ้านฟ้าขวาเครื่องอยู่ไส
หน้าหัวแดนเขานี่เดี๋ยวพระก็เพื่อว่าอยู่ทาง
เฮ้ยอ่ะรุ่นนี้เอาขึ้นรถนี่ลงอยู่ลง
หน้าหัวว่าได้เขาห้องสีเปลี่ยนแลนเขาห้องสีเลยว่าประธานข้าวพวกเวสเลย
บ่ครับบ่ผมทำคลิปพี่น้องครับทำคลิป นี่ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ คิ้วคิ้วนะฮะโครเมียมที่บ้านนะครับครบแล้ว <coughs> สวย
หางแก๊สหาแก๊สหางแก๊สโง่
ล้อสวย
เอาไฟตัดตรงนี้ตัดว่า
ไปใส่คิ้วโครเมียมที่บ้าน
แป๊บก็ถอดออกไปหมดแป๊บถอดออกหมดหรอ
เบาะสวยบ่เบาะงามบ่
งาม งามตัวเห็นมาใหม่ไหม
อันนี้ช่าง ฝีมือเลยนะ
งามแน่นดี
พวงมาลัยก็ซื้อมาแล้วอยู่ที่บ้าน อ่าโอเคพี่น้องซ้ำนี่ละ